สวัสดีค่ะ ครูDuan นะคะ วันนี้ KruDuan จะมาแชร์ค่ะว่าทำอย่างไรให้มีความสุขในหัวข้อความสุขที่สั่งได้ค่ะ ค่ะ ความสุขที่สั่งได้ของ KruDuan นะคะ วันนี้มากันในหัวข้อแรกกันเลยค่ะ เราจะมาเช็คนะคะ 6 ข้อการเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ ถ้าเราเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องมีความสุขอย่างแน่นอน และคุณรู้หรือยังคะว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวเองหรือยัง มาเช็คไปพร้อมๆกับ KruDuan ในวันนี้เลยค่ะ KruDuan มี 6 ข้อให้มาเช็คกันนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลยค่ะ คุณมีความเชื่อมั่นในตนเองหรือยังคะ ลองเช็คดูสิคะว่าคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองหรือเปล่า เช็คแค่เรื่องง่ายๆเลยค่ะ ลองแบบ สมัยเรียนคุณเคยแบบยกมือถาม ยกมือตอบ โดยไม่เคอะเขินไหม เคยเสนอตัวเป็นผู้นำไหม เคยกล้าที่จะเดินออกไปทำในสิ่งที่ถูกต้องไหม ในขณะที่คนอื่นไม่กล้า เคยกล้าแต่งตัวเปรี้ยวๆจัดๆไหม เคยกล้าทำอะไรที่เราเชื่อมั่นมั่นใจมากๆ ในขณะที่คนอื่นก็ไม่กล้านะคะ คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองหรือยัง ลองเช็คดูนะคะ กล้าออกไปหยิบสิ่งของหน้าห้องเรียนไหม กล้าออกไปหยิบในที่ประชุม กล้าขออนุญาตออกไปข้างนอก คือมันหลายอย่างนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ เราเรียกเขาว่าความเชื่อมั่นในตนเอง ถ้าเรากล้าทำอะไรต่างๆที่ KruDuan ยกตัวอย่าง หรือมีต่างๆอีกมากมายนะคะ ที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่มันก็สื่อถึงความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ เราผ่านกันไปในข้อที่1 ลองไปเช็คกันดูนะคะว่าคุณมีความเชื่อมั่นในตนเองหรือยัง บุคลิกภาพก็สำคัญนะคะ เรื่องความเชื่อมั่นนะคะ คุณกล้าที่จะเดินอย่างตัวตั้งหลังตรงไหม คุณกล้าที่จะนั่งอย่างสง่าไหมคะ หลังไม่ค่อมนะคะ เดินเชิดหน้ามองไปข้างหน้า แต่ไม่ต้องเงยขึ้นไปบนฟ้านะคะ เอาแค่มองหน้าตรง มีความเชื่อมั่นในการตอบคำถามเมื่อใครถามมา แล้วคุณกล้าที่จะพูดออกไปได้อย่างฉะฉาน นั่นแหละค่ะ เราเรียกว่ามีความเชื่อมั่นในตนเอง เป็นอันดับแรกที่เราจะต้องมีนะคะ ในการเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ เราจะมาต่อกันค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อที่2กันเลยนะคะ ข้อที่2ของเรา เรามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์หรือยัง มีความสามารถหรือยังคะ ทุกคนค่ะ แน่นอนทุกคนมีความสามารถนะคะ แต่เรางัดความสามารถที่เรามีออกมา ให้มันโดดเด่นแล้วหรือยังคะ ค่ะ เราลองมาเช็คกันเลยนะคะว่าเราเคยทำอะไรแบบนี้ไหม คิดพล็อตงานในเรื่อง สมมุติคุณได้รับมอบหมายอะไรมาสักอย่างที่อยู่ในกลุ่มเพื่อน คุณได้เคยเสนอคิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์แล้วมันเป็นที่ยอมรับในกลุ่มไหมคะ แล้วเอาความคิดนั้นออกไปทำถึงแม้ว่าคุณอาจจะเฟลในบางครั้ง แต่คุณก็ยังกล้าที่จะคิดมันออกมานะคะ โดยหลายคนอาจจะแบบเรื่องความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์อาจจะไม่ต้องคิดมาออกมาจากศูนย์กลั่นออกมาจากสมอง แต่เดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีมากมายนี่คะที่เราจะสามารถค้นคว้าหามันขึ้นมา โดยจับมาเป็นของเราเอง ของเขาบ้างของเราบ้างก็เป็นของเราอยู่แล้ว เพราะมันเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมา คุณมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์หรือยังนะคะ ลองเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ อยากจะทำสิ่งนั้น อยากจะทำสิ่งนี้ อยากจะทำและเชื่อมั่นที่จะทำหรือยัง ลองเช็คกันดูนะคะสำหรับข้อที่3นะคะ ข้อที่3คุณมีลักษณะความเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตาม เราลองคิดถึงสมัยเรียนหรือในกลุ่มการทำงานของเราดูสิคะว่าเรามีลักษณะความเป็นผู้นำไหม เมื่อเราจะโดนเลือกให้ออกไป present หน้าชั้นเรียน หน้าที่ประชุม คุณกล้าหรือยัง คุณมีความเชื่อมั่นแค่ไหนนะคะ เราลองเช็คความเป็นผู้นำดูนะคะ ในขณะที่หากคุณไม่ได้เป็นผู้นำ คุณก็ยอมรับที่จะเป็นผู้ตามที่ดี แล้วก็กล้าที่จะแสดงความคิด โดยไม่นิ่งเฉยในการทำกิจกรรมใดๆนะคะ นั่นจะทำให้คุณมีความสุข เพราะเราได้ร่วมกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะคะ การร่วมกิจกรรมสำคัญมากเลยนะคะ การร่วมกิจกรรมสำคัญมากๆ คุณเดือนเป็นคุณครูเนี่ยอยู่กับนักเรียนค่ะ คุณเดือนสังเกตจากพฤติกรรมนักเรียนได้นะคะ นักเรียนที่ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย เขาจะรู้สึกเบื่อหน่ายมาก รวมถึงเพื่อนร่วมงานก็เช่นเดียวกัน หรือใครต่างๆก็เช่นเดียวกันค่ะ หากเราไม่ได้ร่วมในกิจกรรมนั้นๆ เราจะรู้สึกเบื่อหน่าย เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเป็นผู้นำหรือผู้ตามนะคะ เราลองฝึกเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีดูและเข้าร่วมในทุกกิจกรรม คุณจะมีความสุขแน่นอน ลองเช็คข้อ3ดูนะคะ ค่ะ มาถึงข้อที่4ค่ะ ข้อที่4คุณกล้าแสดงออกหรือยังคะ คุณจะต้องกล้าแสดงออกนะคะ ถ้าคุณมีความกล้าแสดงออกแสดงว่านั่นแหละค่ะ คุณเห็นคุณค่าตัวเองในตัวเองแล้วนะคะ การกล้าแสดงออกมีอะไรบ้าง อุ๊ย อันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะ ทุกคนกล้าแสดงออกอยู่แล้ว แต่ก็มีหลายคนนะคะ มีเพื่อนร่วมงาน มีนักเรียนหลายคนค่ะที่เขายังไม่กล้าแสดงออก นั่นคือเขาขาดความเชื่อมั่นไงคะ เขายังไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง และยังไม่ได้ดึงสิ่งที่ดีในตัวเองออกมา นะคะ คุณลองกล้าแสดงออกนะคะ แน่นอนค่ะ คนที่ยังไม่ได้เคยแสดงออก เมื่อเราได้รับบทบาทหน้าที่สิ่งที่ได้รับมอบหมายมา ถ้าคุณมีเวลาเตรียมตัว คุณจะต้องเตรียมตัวมันอย่างหนักค่ะ การเตรียมตัวอย่างหนักเนี่ยแหละค่ะทำให้เรามีความเชื่อมั่น เมื่อถึงหน้างานจริงๆนะคะ คุณจะสามารถไหลลื่นไปกับมันได้อย่างมั่นใจค่ะ นั่นเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ เวลาคุณเดินออกงานแต่ละครั้ง งานที่มันยากๆนะคะ หรือตั้งแต่สมัยเรียนมาเนี่ย คุณเดินฝึกมันเป็นร้อยครั้งนะคะ ฝึกจนกว่าจะทำได้ ไม่ได้หลับได้นอน คุณเดินก็ต้องทำจนกว่ามันจะออกมาได้ดีที่สุดอย่างที่ใจเราต้องการ และเมื่อเราไปถึงสถานะหน้างานจริงๆ เราจะเกิดข้อผิดพลาดน้อยมากๆ หรือไม่มีเลยนะคะ แน่นอนค่ะ การกล้าแสดงออกใครยังไม่มีต้องฝึกนะคะ สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ มาถึงข้อที่ 5 ข้อที่ 5 เราสามารถปรับตัวได้ดี <coughs> ในทุกสถานการณ์หรือเปล่า นะคะ คุณลองเช็คในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราก็ได้ค่ะ ถ้าสถานการณ์ตอนนี้ อาจจะเป็นโรคระบาดใช่ไหมคะ ที่เรากำลังเจอกันอยู่ คุณสามารถปรับตัวมันได้ดีไหม หรือคุณตื่นตระหนกกับมันอยู่ตลอดเวลา นะคะ คุณเดือนเชื่อว่าการโรคระบาดเนี่ยค่ะ มันมีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ตั้งแต่รุ่นสมัยปู่ย่าตายาย สมัยร้อยปีพันปีมันมีมาตลอดนะคะ เราต้องแค่ต้องใช้ระยะเวลานะคะ ในการแก้ปัญหาและตัวเราสำคัญที่สุดนะคะ ที่จะต้องอยู่ร่วมกับมัน เราพูดถึงการทำงานกันดีกว่าค่ะ ว่าเราสามารถปรับตัวได้ดีอย่างไร แน่นอนค่ะว่าคนในองค์กรเนี่ย มีมากมายหลายบุคลิกภาพมากที่เราจะต้องเจอในแต่ละวัน ใช่ไหมคะ เราจะทำอย่างไรให้เข้ากับทุกคนได้เป็นอย่างดี ค่ะ เพื่อนในองค์กรของเรามีบุคลิกภาพต่างกันค่ะ มีนิสัยที่ต่างกัน รวมถึงเพื่อนในชั้นเรียนของเราด้วย หรือคนที่อยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยค่ะ ที่เราใช้ชีวิตอยู่ในทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่บ้าน เพื่อนที่ทำงาน เพื่อนที่โรงเรียน หรือเพื่อนที่ไหนก็ตามนะคะ เราจะสามารถปรับตัวให้ได้ดีกับทุกสถานการณ์ได้อย่างไร มันมีจุดเล็กๆอยู่แค่จุดเดียวนะคะ ในการที่เราจะปรับตัวได้นะคะ ก็คือการที่เราต้องเรียนรู้เขาก่อนค่ะ ว่าเขาเป็นคนยังไง ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นคนอย่างไร คือเรารู้จักสังเกตคน นะคะ แล้วก็สังเกตดูสิคะว่า เอ๊ะ เขาเป็นคนแบบนี้ ชอบแบบนี้ เขาชอบอะไร เราก็แค่ทำให้เขาแค่นั้นเอง ถ้าถึงจุดที่เราควรจะทำ หรือเขาไม่ชอบอะไร เราก็แค่ไม่ทำค่ะ มันง่ายมากเลยนะคะ แต่สิ่งแรกของเราในการที่เราจะปรับตัวก็คือคุณลองสังเกตเขาดูก่อนค่ะว่าเขาเป็นคนอย่างไรนะคะ การที่เรารู้จักสังเกตเพื่อนๆรอบตัวเราเนี่ยค่ะ จะทำให้เราเนี่ยเข้ากับคนอื่นได้ดีนะคะ แล้วเราจะไม่มีปัญหาหลีกเลี่ยงการมีปัญหาหลีกเลี่ยงการปะทะต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ แค่คุณเปิดใจแล้วก็เรียนรู้คนข้างๆคุณแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เรียนรู้ในทุกเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามา การที่เราสะสมประสบการณ์การเรียนรู้บุคลิกภาพของคนนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยมีองค์ความรู้ มีการปรับตัว แล้วก็จะอยู่ร่วมกับทุกๆคนได้อย่างมีความสุขโดยปราศจากปัญหาใดๆก็ตามนะคะ ศึกษาดูซิว่าคนคนนี้ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร ชอบการทำงานแบบไหน เขาชอบให้เราพูดอะไรกับเขา ชอบแบบไหน ถ้าเขาต้องการก็ทำให้เขาเถอะค่ะ มันไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะ ถ้าเป็นสิ่งที่เราไม่อยากทำเลยมันไม่จริง อันนั้นคุณไม่ต้องทำ คุณพูดแต่ในสิ่งที่เป็นความจริง และเขาต้องการ เรามากันคนละครึ่งทาง รับรองค่ะชีวิตคุณต้องมีความสุขแน่นอนนะคะ ลองเช็คดูสิคะ คุณสามารถปรับตัวได้ดีหรือยังคะค่ะ เรามาถึงข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายของเราแล้วนะคะ เราลองเช็คดูสิคะว่าเรามีสุขภาพทั้งกายและใจที่แข็งแรงสมบูรณ์หรือยังคะ แน่นอนค่ะ ถ้าเรามีร่างกายที่ไม่แข็งแรงอะค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราก็รู้สึกไม่มีความสุข รู้สึกเหนื่อย เบื่อ แล้วก็ไม่อยากทำนะคะ แน่น เพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษาสุขภาพร่างกายแข็งของเราให้แข็งแรงสมบูรณ์ก่อนนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ ถ้าร่างกายของเราเนี่ยไม่แข็งแรงนะคะ ใจของเราก็จะพลอยป่วยไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นสุขภาพกายและสุขภาพใจเราต้องไปเคียงคู่กันนะคะ ให้ทั้งสองอย่างแข็งแรงไปทั้งคู่นะคะ ถ้าเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เราก็จะมีเห็นคุณค่าในตัวเองแน่นอนค่ะ เอ้ย ในขณะที่เพื่อนป่วยอะค่ะ เราสบายดี เพราะว่าเราเห็นคุณค่าของตัวเรา เรารักตัวเรานะคะ ง่ายๆเลยค่ะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และที่สำคัญมากๆข้อนี้ คิดบวกค่ะ การที่เราคิดบวก มันจะทำให้สุขภาพกาย สุขภาพใจเราดีไปพร้อมๆกัน บางคนนะคะ คิดลบ เฮ้ย ทุกอย่างแบบมืดมิดไปหมดเลยอะ มองคนก็มองคนติดลบนะคะ คนนี้ไม่ดีอย่างนั้น คนนี้ไม่ดีอย่างนู้น คุณเชื่อไหมคะ ไม่มีใครดี 100% อยู่แล้วล่ะค่ะ เราเองก็ไม่ได้ดี 100% คุณเดือนก็ไม่ได้ดี 100% คุณก็ไม่ได้ดี 100% เพราะฉะนั้นทุกคนย่อมมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียมาควบคู่กันใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะเราก็แค่ยอมรับมันแค่นั้นเองนะคะ ว่าคนเนี้ยโอ้คนนี้ไม่ดีอย่างนี้ เอาในเมื่อเขาไม่ดีอย่างนั้น เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเรื่องนั้นไงใช่ไหม ในเมื่อคนนี้มีข้อดีอันเนี้ยโอเคเราก็เข้าไปหาเขาในเรื่องนี้ แล้วก็ตัดข้อเสียตรงนั้นทิ้งเพราะเขาไม่ได้มาอยู่กับเราตลอดชีวิตอยู่แล้วนี่คะ เพราะฉะนั้น I don't care ไปเลยค่ะ คนคนนั้นจะไม่ดีอย่างไร เราก็แค่คิดบวกซะ ก็เขามีข้อดีอะ เรารู้จักเขาแค่ข้อดีก็พอ ข้อเสียเราแค่รู้ไว้ แล้วก็จำมาไว้ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ ฉันจะไม่ทำอย่างนี้กับคุณนะ และ เรารู้เขารู้เรานะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่KruDuanบอกรู้จักสังเกตคน สังเกตคนเนี่ยง่ายมาก คุณใส่ใจเขานิดเดียว บางคนสนใจแต่เรื่องตัวเองนะ สนใจเพื่อนนิดนึงนะ เพื่อให้ตัวเองมีความสุขยิ่งขึ้นไงคะ เป็นไงกันบ้างคะ 6 ข้อนะคะ เช็ค 6 ข้อ การเห็นคุณค่าในตัวเอง ความสุขที่สั่งได้ ทำไมเราจะสั่งไม่ได้ล่ะคะ ในเมื่อก่อนที่เราจะ คลอดออกมาเนี่ย เรายังทำอะไรไม่เป็นเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้ที่จะมีความสุข เรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าในตนเองแน่นอนค่ะ ทุกอย่างคือการเรียนรู้คุณค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆปรับ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ อย่าไปทำอะไรกระทันหัน เดี๋ยวเพื่อนข้างๆจะตกใจนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆเรียนรู้ไปรับรองว่าคุณจะต้องมีความสุขกันอย่างแน่นอน เราลองมาทบทวนกันดีกว่านะคะ 1 คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองหรือยังนะคะ 2 คุณมีความสามารถมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์หรือยัง 3 คุณมีลักษณะความเป็นผู้นำแล้วก็เป็นผู้ตามที่ดีด้วยนะคะ 4 คุณกล้าแสดงออกไหม 5 คุณสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ดีหรือเปล่า และ 6 สำคัญที่สุดเลยค่ะ สุขภาพกายและสุขภาพใจของคุณต้องดีด้วย ลองไปเช็คดูแล้วก็ลองปรับทำดูนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขที่สั่งได้ค่ะ บ๊ายบาย